เค okay. มืนี้เขาจะมารีวิวอีลิตพาร์ซีซันที่ตั้ไหต่แ้วก็บบูฮูเนาะแต่ว่าเป็นอีลิตพาร์ตของเดือนห้านะทุกคนเนาะอ่าสำหรับใครที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นอนขอคนละ1ไลค์1แชร์แล้วมื้อนี้เขาจะไปเทสแคนสร้างห้องกับทุกคนสำหรับใครที่อยากเล่นสร้างห้องเม้นหนึ่งมารัวๆนะจ๊ะอ่าเดี๋ยวเขามารีวิวกันเลยเนาะว่าอีลิตพาร์ตซีซันนี้มีอย่างแน่นอนอ่าเมื่อวานนี้ก็ได้ อ้ก็ได้เลื่อนขั้นอ่เป็นพรีออเดอร์ไว้แล้วเนาะเมื่อวานนี่เนาะเมื่อวานนี่ได้พรีออเดอร์ไว้แล้วทุกคนสำหรับใครที่ยังบมดทนันได้เติมก็สามารถไปเติมได้ที่เว็บของโค o ด้าชอ p เนาะทุกคนเนาะส่วนวิธีการซ่อนเติมเกมเดี๋ยวไอจะบอกเนาะว่าเดี๋ยวจะบอกว่าเติมเกมแบบใดเนาะก็คือให้ทุกคนเข้าไปเบิ้งที่ช่อง u t u b e ไอเองเนาะช่อง YouTube ไอ,อ,นะ YouTube อจะมีวิธีการซ่อนเติมเกมไว้ยู่เนาะสำหรับใครที่อยากจะเติมเกม และสำหรับวิธีการสอนเติมเกมเนาะเดี๋ยวจะมาบอกนะทุกคนเนาะก่อนอื่นบนให้ทุกคนเข้าไปที่2ลิงก์นี้เนาะที่ค่อยจะปักอ่าลิงก์นี้ไว้ให้เนาะนี่จะเป็นเว็บในการเติมเกมเนาะแล้วก็เป็นลิงก์ที่สารหัสเกมเนาะอ่าก่อนอื่นมดเลยทุกคนเข้ามาที่บอร์ดนี้ก่อนเลยเนาะแล้วก็มาเลือกอ่าราคาที่อยากจะเติมเนาะเพรว่าจะเป็น50 100ไปจนถึง300กาลินาเชลเนาะทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวมื้อนี้ค่อยจะมาเติมอ่าขั้นเริ่มต้นแน่นนาะ13,900เนาะในเบอร์ยูนิเทลเนาะส่วนลาโรคมก็14,000เนาะแลก็สหรับวีซ่าานนี่จะะถูกเใสบัตร ในการเติมเนาะบัตรเครดิตเนาะสิบสองพันห้าร้อยเนาะอ่าสำหรับวิธีการเติมพานบัตรก้ากะให้ทุกคนเลือกเนาะเลือกวิธีการผ่อนชำระเอ้ยเลือกวิธีการชำระเงินนั่นเองและบรรทัดที่สามนั่นก็คือให้ใส่อนะีเมลเนาะสำหรับผ Though, ูายที่บ่มีอีเมลกำหนดจำเป็นต้องใส่เนาะแต่ทางที่ดีคือทางปูอย่างเนาะแนะนำให้ใส่เนาะทุกคนเนะาะถ้าสำหรับผูายที่บ่มีกำหนดใส่บ viously, ่็นอย่างเนาะอ่าค่อยก็จะเลือกอีเมลค่อยใส่เนาะหลังจากนั้นก็นกนให้กดเข้าไปที่ซื้อตอนนี้ตูดเข้าไปเนาะและ้วหลังจากนั้นให้ใส่เเเบอรรออรร์์โททททศัพขงง่่่านนนะีีมิยู แต่ต้องเป็นเงินที่เกินจํานวนที่จะซื้อเนาะหรือว่าพอดีเปะเะ๊ะนะถึงจะซื้อได้เนาะเส้นอันนี้ค่อยจะสำาักสิบสามักีบเนาะแต่ว่าเงินในโทรศัพท์คอยมีประมาณสิบ0้าพันเนาะอ่าเดี๋ยวค่อยจะใส่เบอร์เนาะเบอร์ที่เติมเงินเข้าไปแล้วเนาะอ่าหลังจากใส่เบอร์เป็นที่เทียมหอยแล้วแล้วก็กดซื้อต่อไปเลยเนาะกดซื้อต่อไปเลยและหลังจากนั้นเนาะ เพื่อนจะส่งรหัส OTP เข้ามาที่เบอร์ของเจ้าเนาะเข้าไปเบิ่งในกล้องข้อความเนาะว่ารหัสนั้นเป็นรหัสเนาะรหัสก็จะมี6ตัวเลขเนาะทุกคนเนาะเป็นรหัส6ตัวเลขเด้อสำหรับรหัสเนาะหลังจากนั้นจะให้ทุกคนส่รหัส6ตัวเลขที่เพื่อนส่งไปัหนเนาะนี่ของคอยก็จะเป็น83 3 4 3 9เก้านาะนี่แล้วก็กดยืนยันเนาะหลังจากกดยืนยันหลังจากนี้เพื่อนก็จะสํำละเนาะขอบใจยืนยันการสั่งซื้อของท่านเนาะแล้วจะมี ข้อความเข้าเราคนนาะเป็นข้อความที่เราซื้อเกมนั่นเองเนาะเป็นข้อความที่แบบสิว,ว่าจังไหนอ่ามันอ่าจะเป็นข้อความหรือว่ารหัสเนาะรหัสกาลินาเชลเนาะอ่าแต่ว่าของบางคนจะขึ้นอยู่หน้านี้เลยเนาะนี่จะขึ้นอยู่หน้านี้เลยตัวนี้คือรหัสเชลเนาะตัวนี้คือรหัสเชลนี่ตัวนี้ลราเนาะที่เราจะเอาไปใส่เนาะโบเมนทางหน้าเด้อโบเมนทางหน้า แต่ละหากว่าไผ่โบเห็นอยู่นี้เนาะแนะนําให้ไปเบิ้งในข้อความเนาะทุกคนเนาะแนะนําให้ไปเบิ้งในข้อความเนาะเขึ้นจะขึ้นคําว่าโครด้าช็อปเนาะแล้วก็กดเข้าไปเนาะจะมีรหัสทางท้ายตัวดับบนยูเอ้ยตัวพีสแลตดับบนยูเนาะอันนี้คือรหัสกาลินาเชลเนาะทุกคนเนาะอ่าให้ทุกคนก๊อปเอ้ยอย่าเพิ่งก๊อปปี้เนาะไปก๊อปปี้อ่าอ่าให้ทุกคนก๊อปปี้รหัสนี้ไว้เนาะก๊อปปี้รหัสนี้ไว้คัดลอกไว้เนาะ แล้วมาที่เว็บที่2องมัก็มาที่เว็บที่2น,นั่นเองเนาะเว็บที่2ก็คือจะเป็นเว็บที่ใส่รหัสเกมหรือว่าใส่เชลในการเติมเกมเนาะก,กะกดเข้าไปตุด๊ดเนาะนี่กดเข้าไปแล้วก็ล็อกอินผ่าน ID หรือว่าผ่าน Facebook ก็ได้เนาะนี่ ID ID นี้เอามาจะใส่ไะ ID นี้ก็คือ ID ดีเกมของเฮาเนาะนี่นนมาเอายูบอนนี่เลยเนาะ ID ดีเนาะนี่สังเกตได้ว่าเพชรคอยมีประมาณ2เพชรเนาะตอนนี้เนาะเพชรคอยมีอยู่ประมาณ2เพชรแล้วเขาเอา ID ดีเกมเขามาวางใส่แล้วกด I'm not เอ่อ robot เนาะ หลังจากที่ขึ้นหมายติ๊กแบบนี้แล้วกะให้กดล็อกอินเลยเนาะแต่สาหรับผัยที่บกขึ้นหมายติ๊กแบบนี้มันอาจจะถามมาเกี่ยวกับรถเมย์บ่อรถทีบหรือว่าทางมาลายเนาะหรือว่าจะเป็นไฟดอกไฟแดงอ,อยากจตอบคําถามไปตามนั่นเนาะแล้วมันก็นจะขึ้นแบบนี้ให้เนาะแล้วก็กดล็อกอินไปเลยทุกคนหลังจากนั้นให้ทุกคนเข้ามา๊อปปี้เอารหัสยูบอนนี่เทุกคนเนะเา,า, copy, เาะ, utt, น,น,น,ะนี่เอารหัสหรือว่าเอาเลขยูบอนนี้เนาะเอามาใส่ยูกานิล่าพีพีซีนีน่เนาะ๊อดปอกแล้วก็มาวางเสร็จแล้วหลังจากนั้นกน็กดคอนเฟิร นี่หลังจากเรากดคอนเฟิร์มแล้วเพชรก็จะได้อะไดมอนเนอร์หนึ่งร้อยบวกกับหนึ่งร้อยสิบเพชรเนาะพอดีเป็นสองร้อยสิบเพชรนั่นเองนะทุกคนเนาะเากลับไปเบิ้งในเกมเพราะว่าเพชรเข้าหรือ,อยังเนาะอ่าตอนนี้เพชรไอ้ก็เข้ามาแล้วเนาะเป็นสองร้อยสิบสองเพชรนะทุกคนเนาะนี่เพชรก็ได้เข้ามาเป็นที่แฮมพอยแล้วเนาะอ่าอันนี้ก็คือวิธีการเติมเกมแบบง่ายๆนะทุกคนเนาะสำหรับผู้ที่อยากจะเติม Elite s, อิลิตพาร์ตบอลอยากจะเติมเกมไปซื้อของต่างๆอยู่ในเกมฟรีไฟล์เนาะเกมอื่นก็นเฮ็ดคล้ายๆกันนะทุกคนเนาะอ่ะ Elite อีะะาณนนี้้แลวทุกค เดือนมาเนาะอ่าได้พีออเดอร์ไว้ก่อนเนอะหนึ่งหนึ่งพันเพชรทุกคนอ่าเปิดมาหน้าแล้วก็จะเป็นทางด้านสก,กินลดเนาะนี่มีแอร์ด็อกแอร์ด็อกมีสก,กินปืน,ป,น, ock, Alien, นปืนเอล็อกเอเลียนนี่ปืนนี่จะเสียดายย่างเดียวคือแบบอิลิทพาร์ทมันมันบ่อันั้นเนาะเจ้งไหนพวกสก,กินปืนนะนะมันบวบวกมันบวบวกสแต็กให้ มีภาพพื้นหลังดีเดียวเขาจะเปลี่ยนภาพพื้นหลังใสเลยแล้วก็สุดผู้ยิงทุกคนเอ๊ซุดผู้ยิงก็ถือประเทศในสุดผู้ยิงไงเ,เดี๋ยวเขาจะใส่ซุดผู้ยิงกันไปลงไปเล่นวันนี้ใส่สุดเพิยงและขั้นอื่นๆก็จะมีสกินปืนสเปซเนาะอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นแอร์บอะทุกคนเนาะอันแปๆไปนี่น่าจะเป็นแอร์บอดเนาะมีแอร์บอดอันนี้น่าจะเป็นระเบิดทุกคนเป็นระบงระเบิดอันนี้ก็น่าจะเป็นกล้องซบเนาะ เป็นแบบเซตตัวตลกนะทุกคนแล้วก็มีหินแปลงล้างเนาะหินแปลงล้างส่วนกระเป๋าไอ้ว่ากระเป๋านี่เทสเติร์มันกระเป๋านี่กระเป๋าก็จะมีประมาณนี้เลยทุกคนกระเป๋าอาลัเซตผู้ชายเนาะสองร้อยสิห้าขั้นเนาะก็จะได้ซุดตัวตลกของผู้ชายไปทุกคนโอ้โหเท่เลยว่ะ